ถ้าคืนไหน คุณตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วได้ยินเสียงเด็กร้อง ทั้งที่บ้านคุณไม่มีเด็ก ทั้งที่รอบตัวคุณเงียบสนิท ขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่ง อย่าพยายามหาที่มาของเสียงนั้น เพราะเสียงบางเสียงไม่ได้ต้องการให้เราช่วย แต่ต้องการให้เรารับรู้ว่า มันยังไม่ไปไหน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ฟ้าไม่มีดาว ลมพัดช้าๆ เหมือนใครตั้งใจไม่ให้เกิดเสียง ผมนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ที่ปลายหมู่บ้านหนองคำ บ้านที่คนในหมู่บ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าอยู่คนเดียวตอนกลางคืน บ้านหนองคำเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีถนนดินเส้นเดียวพาดผ่าน สองข้างทางเป็นทุ่งนา กลางคืนมองไปไกลสุดลูกหูลูกตา จะเห็นแค่เงาดำของต้นตาล ยืนเรียงกันเหมือนคนเฝ้ามองอะไรบางอย่าง เวลาประมาณตีสอง เป็นเวลาที่แม้แต่สุนัขก็ไม่เห่า แมลงหยุดส่งเสียง เหมือนทั้งหมู่บ้านกำลังกลั้นหายใจ แล้วจู่ๆ เสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงร้องแผ่วๆ ไม่ดัง ไม่แหลม ไม่ใช่เสียงเด็กแรกเกิด มันเป็นเสียงร้องที่เหมือนเด็กที่ร้องจนเหนื่อย ร้องจนเจ็บคอ แต่ก็ยังไม่หยุดร้อง ผมนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากในบ้าน แต่เหมือนลอยมาตามลมจากทิศทางของทุ่งนา ผมพยายามบอกตัวเองว่า คงหูฝาด อาจเป็นเสียงแมว อาจเป็นเสียงลมลอดใต้ถุน แต่ไม่ว่าเสียงอะไร มันไม่ควรมีจังหวะแบบนี้ ร้อง เงียบ ร้อง แล้วหยุดเหมือนรอให้ใครฟัง ตอนนั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่หลังบ้าน ไม่ใช่เสียงฝีเท้า ไม่ใช่เงา แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีสายตากำลังมองเข้ามาในความมืด ผมไม่กล้าลุก ไม่กล้าเปิดไฟ เพราะคนแก่เคยเตือนไว้ว่า ถ้าได้ยินเสียงเด็กร้องกลางดึก โดยไม่รู้ว่ามาจากไหน อย่าตอบ อย่าทัก และอย่าหา เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ใกล้จนผมได้ยินเสียงสะอื้นปนกับลมหายใจ เหมือนเสียงร้องนั้นออกมาจากอกของใครบางคน เหงื่อไหลลงหลังทั้งที่อากาศเย็น ผมเริ่มนึกถึงคำพูดที่ชาวบ้านหนองคำไม่เคยพูดตรงๆ แต่ทุกคนรู้ดี คำพูดเกี่ยวกับผู้หญิงที่ตายทั้งเป็นพร้อมลูกในท้อง คำพูดเกี่ยวกับผีที่ไม่มีใครอยากเอ่ยชื่อ เพราะผีตนนั้นไม่ได้ต้องการแค่ให้คนกลัว แต่มันต้องการให้คนจำ เสียงร้องค่อยๆเบาลง เหมือนถูกดึงกลับไปในทุ่งนา ทิ้งไว้แค่ความเงียบและความรู้สึกว่า คืนนี้ผมไม่ควรได้ยินเสียงนั้นเลย ถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ นานพอ คุณจะเริ่มรู้ว่า มีบางชื่อที่ไม่มีใครอยากเรียก ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะทุกครั้งที่พูดถึง มันเหมือนเปิดแผลที่ไม่มีใครอยากมอง ในบ้านหนองคำชื่อหนึ่งที่ทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครเอ่ย คือชื่อของผู้หญิงที่ชื่อว่า พิมพ์ พิมพ์เป็นผู้หญิงธรรมดา ไม่ได้สวย ไม่ได้เด่น แต่เป็นคนเงียบ เงียบจนบางครั้ง คนในหมู่บ้านลืมไปว่าเธอมีตัวตน จนวันที่ท้องของพิมพ์ เริ่มนูนขึ้นมา ตอนแรกทุกคนคิดว่าแค่อ้วน แต่เดือนต่อมาเสื้อผ้าพิมพ์เริ่มคับ ท้องกลมชัดไม่มีอะไรปิดได้อีก และนั่นแหละ เสียงซุบซิบก็เริ่มดัง ดังยิ่งกว่านกยามเช้า ดังยิ่งกว่าระฆังวัด ท้องกับใคร ไม่มีผัวนี่หา เด็กใครกันแน่ ไม่มีใครถามพิมพ์ตรงๆ ทุกคำถามถูกพูดผ่านปากคนอื่น ผ่านสายตา ผ่านเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังพอให้เธอได้ยิน พิมพ์ไม่เคยตอบ ไม่เถียง ไม่ร้องไห้ต่อหน้าใคร เธอแค่ก้มหน้า เดินผ่าน เหมือนคนที่ยอมรับแล้วว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อธิบาย แต่สิ่งหนึ่งที่คนเริ่มสังเกตคือ พิมพ์เริ่มพูดคนเดียว ตอนเย็นเธอจะนั่งหน้าบ้าน มือหนึ่งลูบท้อง อีกมือกำชายเสื้อ แล้วพูดเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะลูก แม่อยู่นี่ เขาไม่รักเราไม่เป็นไร ตอนแรกคนคิดว่า คนท้องก็เป็นแบบนี้ คุยกับลูกในท้อง แต่หลังๆ มันเริ่มไม่ปกติ เพื่อนบ้านบางคนบอกว่า พิมพ์หยุดพูด เหมือนกำลังฟัง แล้วพยักหน้า เหมือนมีใครตอบกลับ คืนหนึ่ง ผู้หญิงข้างบ้านตื่นมาปัสสาวะ แล้วได้ยินเสียงพิมพ์คุยกับใครบางคนใต้ถุนบ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงผู้หญิงคนเดียว มันเหมือนมีเสียงเล็กๆ แทรกอยู่ เสียงแผ่ว เสียงอู้อี้ เหมือนดังมาจากในอก หรือจากในท้อง อย่าออกมานะโลก พิมพ์พูดเสียงสั่น โลกข้างนอกมันใจร้าย คืนนั้นไม่มีใครกล้านอนต่อ ท้องของพิมพ์โตเร็วผิดปกติ เหมือนร่างกายเธออยู่เป็นที่พักของอะไรบางอย่าง ที่ต้องการโตให้ทันเวลา พอเข้าเดือนที่แปด พิมพ์เริ่มไม่ออกจากบ้าน ไม่ไปวัด ไม่ไปตลาด ไม่พูดกับใคร แต่คนในหมู่บ้านกลับได้ยินเสียงเธอชัดขึ้นกว่าเดิม เสียงร้องไห้ เสียงขอร้อง เสียงทะเลาะ เหมือนคนสองคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ผู้เฒ่าคนหนึ่งเคยพูดเบาๆว่า เด็กในท้องพิมพ์ไม่ใช่เด็กธรรมดา ไม่มีใครถามว่าหมายความว่าอย่างไง เพราะทุกคนเริ่มกลัวคำตอบ คืนหนึ่ง มีคนเห็นพิมพ์ยืนอยู่กลางทุ่งนา ทั้งที่ฝนกำลังจะตก ท้องแก่ เท้าเปล่า ผมยาวเปียกเหงื่อ เธอเอามือลูบท้องแล้วยิ้ม ยิ้มแบบคนที่ไม่เคยยิ้มแบบนั้นมาก่อน แล้วเธอก็พูดประโยคหนึ่งที่คนเห็นยังจำได้ไม่ลืม อีกไม่นานนะลูก เราจะได้ไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครไล่เราอีกแล้ว หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครเห็นพิมพ์เป็นคนปกติอีกเลย เหมือนเธอกำลังเตรียมตัวสำหรับบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครในหมู่บ้าน อยากให้มันเกิด และนั่นคือเหตุผลที่ว่า เมื่อพูดถึงพิมพ์ ทุกคนเลือกที่จะเงียบ เพราะบางทีการไม่พูดถึงอาจจะดีกว่าการยอมรับว่า เราทุกคนมีส่วนทำให้เธอเดินไปถึงจุดนั้น คืนฝนตกและการหายตัวไป คืนก่อนวันที่พิมพ์จะหายไป อากาศในบ้านหนองคำผิดปกติ ไม่ใช่ร้อน ไม่ใช่หนาว แต่เป็นความอึดอัด เหมือนฟ้ากำลังกดอะไรบางอย่างลงมา จนหายใจไม่ทั่วท้อง ท้องฟ้ามืดตั้งแต่หัวค่ำ เมฆต่ำจนเหมือนจะเอื้อมถึง ลมไม่แรงแต่พัดเป็นระยะ เหมือนใครกำลังเดินวนรอบหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่บอกกันปากต่อปากว่า คืนแบบนี้ ผีเดิน ประมาณสี่ทุ่ม ฝนเริ่มตก ไม่ใช่ฝนหนัก แต่เป็นฝนเม็ดใหญ่ตกช้าๆ เสียงดัง ปัก ปัก เหมือนมีใครขว้างอะไรใส่หลังคา บ้านพิมพ์ทั้งหลังมืดสนิท ไม่มีตะเกียง ไม่มีไฟ เหมือนไม่มีใครอยู่ แต่คนข้างบ้านบอกว่า เขาได้ยินเสียงพิมพ์เดินไปเดินมา ทั้งคืนเสียงฝีเท้าหนักช้า เหมือนคนแบกของหนักไว้กับตัว ประมาณตีสอง ฝนเริ่มตกหนักขึ้น ฟ้าผ่าครั้งแรก เสียงดังจนสะดุ้งทั้งหมู่บ้าน และในจังหวะนั้นเอง มีคนเห็นพิมพ์ เธอเปิดประตูบ้านออกมา ทั้งที่ฝนตก ทั้งที่ท้องแก่ใกล้คลอด พิมพ์ไม่ได้ถือร่ม ไม่ได้ใส่รองเท้า เธอแค่เดินออกมา เหมือนคนที่รู้ทางดี ทั้งที่ทางข้างหน้า มืดสนิท เสื้อผ้าพิมพ์เปียกแนบตัว เห็นท้องกลมชัด ผมยาวปิดหน้า น้ำฝนไหลลงตามปลายผม เหมือนเลือดสีดำ คนที่เห็นไม่กล้าทัก ไม่กล้าเรียก เพราะสีหน้าของพิมพ์ ไม่ใช่สีหน้าของคนจะไปคลอด ไม่ใช่คนจะหนี แต่เป็นสีหน้าของคนที่ตัดสินใจแล้ว พิมพ์เดินผ่านบ้านหลังสุดท้าย แล้วมุ่งหน้าไปทางทุ่งนา ทางเดียวกับคลองท้ายหมู่บ้าน มีคนตะโกนเรียก แต่เสียงฝนกลบทุกอย่าง มีคนคิดจะตาม แต่ไม่มีใครกล้า เพราะผู้เฒ่าพูดไว้เสมอว่า ถ้าคนท้องเดินออกจากบ้านกลางคืน อย่าตาม เพราะบางทีเขาไม่ได้เดินไปคนเดียว หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นพิมพ์อีก เช้าวันรุ่งขึ้น ฝนหยุด ฟ้าขาวซีดเหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืน บ้านพิมพ์เปิดประตูค้างไว้ ข้างในไม่มีใคร ไม่มีร่องรอยการคลอด ไม่มีเลือด แต่มีรอยโคลนเปื้อนพื้นเป็นทางยาวออกไปหลังบ้าน รองเท้าแตะคู่หนึ่งวางอยู่ข้างโอ่งน้ำเปื้อนโคลน เหมือนถูกถอดทิ้งอย่างรีบเร่ง คนเริ่มออกตามหา ตะโกนเรียกชื่อพิมพ์ แต่ไม่มีเสียงตอบ จนมีคนหนึ่งเดินไปถึงริมคลอง แล้วเห็นอะไรบางอย่างลอยอยู่ในน้ำ ตอนแรกคิดว่าเป็นท่อนไม้ แต่พอเข้าใกล้ ทุกคนก็รู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ ร่างผู้หญิงนอนคว่ำหน้า ผมยาวแผ่ในน้ำ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง และที่สำคัญที่สุด ท้องยังกลมอยู่ ไม่มีรอยดิ้น ไม่มีรอยคลอด ไม่มีเลือดในน้ำ เหมือนเธอจมน้ำทั้งที่ยังมีชีวิต คนที่เห็นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สีหน้าพิมพ์ไม่ใช่สีหน้าของคนตาย มันเหมือนคนที่ยังอ้าปาก เหมือนจะร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา ศพถูกนำขึ้นจากคลองอย่างเงียบๆ ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครกล้าแตะต้องท้องของเธอ ผู้เฒ่าคนหนึ่งมองศพพิมพ์ แล้วพูดเบาๆ เสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยิน ตายทั้งกลมแบบนี้ วิญญาณเขาจะไม่ยอมไปไหนง่ายๆ ตั้งแต่วินาทีนั้นไม่มีใครกล้าพูดคำว่าบังเอิญหรืออุบัติเหตุ เพราะทุกคนรู้ดีว่า คืนฝนนั้นไม่ได้พาพิมพ์ออกจากบ้าน แต่เป็นอะไรบางอย่างที่เรียกเธอออกไป
คืนเผาศพที่ไม่มีใครหลับ คืนเผาศพของพิมพ์ถูกจัดขึ้นอย่างเร่งรีบ ไม่มีงานใหญ่ ไม่มีดนตรี ไม่มีเสียงสวดดัง ไม่ใช่เพราะไม่มีคนมา แต่เพราะไม่มีใครอยากอยู่นานกว่านั้น เมรุวัดบ้านหนองคำเป็นเมรุเก่า เตาอิฐแตก ประตูเหล็กขึ้นสนิม ไม่เคยเผาศพคนท้องมาก่อน ก่อนยกโลงขึ้นเมรุ พระรูปหนึ่งเอ่ยเตือนเสียงแผ่ว ศพแบบนี้ควรทำพิธีสะกด ไม่อย่างนั้นวิญญาณจะวนอยู่ แต่ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้า เพราะทุกคนอยากให้มันจบเร็วที่สุด โลงศพถูกยกขึ้น ทั้งที่หนักผิดปกติ ต้องใช้ผู้ชายถึงหกคน ทั้งที่ปกติสี่คนก็พอ ระหว่างยกมีคนได้ยินเสียง เหมือนอะไรบางอย่างกระแทกเบาๆจากด้านในโลง ไม่มีใครพูด แต่ทุกคนได้ยินเหมือนกัน พอปิดฝาเมรุ อากาศรอบๆเย็นลงทันที ทั้งที่เป็นหน้าร้อน ไฟถูกจุด เปลวไฟแรกลุกขึ้นช้าๆ เหมือนไม่อยากติด และในจังหวะนั้นเอง เสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยินก็ดังขึ้น เสียงเด็กร้อง ไม่ใช่เสียงร้องดัง แต่เป็นเสียงแผ่วยาว เหมือนเด็กที่ร้องจนหมดแรง แต่ยังไม่ยอมเงียบ เสียงนั้นดังมาจากไหนไม่มีใครตอบได้ บางคนบอกว่ามาจากในเตา บางคนบอกว่ามาจากใต้เมรุ บางคนบอกว่าดังอยู่ข้างหูตัวเอง พระสวดต่อ แต่เสียงสวดเริ่มสั่น บทสวดขาดหายเหมือนลมหายใจถูกแย่ง ลมเริ่มพัดทั้งที่ไม่มีพายุ เปลวไฟเอนเหมือนมีใครเป่า หญิงแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่แถวหน้า ร้องออกมาทันทีเสียงหลง เธอบอกว่าเห็นพิมพ์ยืนอยู่ข้างเมรุ ในสภาพเดียวกับคืนฝนตก ผมยาวเปียก เสื้อแนบตัว มือสองข้างกอดท้อง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่พิมพ์ แต่คือท้องของเธอ มันขยับ ไม่ใช่ขยับแบบลม แต่ขยับเหมือนมีชีวิต เหมือนมีใครพยายามดันออกมาจากข้างใน ผู้หญิงหลายคนทรุดลง บางคนกรีดร้อง บางคนสวดมนต์ไม่เป็นภาษา ทันใดนั้น ไฟในเตาดับ ไม่ใช่ดับเพราะฝน แต่ดับเหมือนถูกปิด ความเงียบถาโถมลงมา หนักจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และในความเงียบนั้น เสียงเด็กร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนมีเด็กนั่งร้องอยู่กลางศาลาวัด พระรูปหนึ่งทำลูกประคำหล่น มือสั่น เสียงสวดหยุดสนิท ผู้เฒ่าคนหนึ่งพูดออกมาด้วยเสียงแตกพร่า เขายังไม่ไป เพราะยังไม่ได้อะไรบางอย่างคืน ไม่มีใครกล้าเผาต่อ โลงถูกทิ้งไว้ ในเตาไฟไม่ติด ทั้งที่พยายามจุดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายทุกคนตัดสินใจปล่อยโลงไว้ทั้งคืน คืนนั้นไม่มีใครกลับบ้านคนเดียว ไม่มีใครกล้าปิดไฟ ไม่มีใครกล้าหลับ คนเฝ้าวัดบอกว่า ตลอดทั้งคืน เขาได้ยินเสียงเดินรอบเมรุ เสียงฝีเท้าเปียกช้าๆ วนไปวนมา และทุกครั้งที่เขาแอบมอง จะเห็นเงาผู้หญิงท้องแก่ ยืนอยู่ข้างเตา ก้มมองไฟ เหมือนรออะไรบางอย่าง เช้าขึ้น โลงถูกเผาได้ ไฟติดง่ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครในบ้านหนองคำกล้านอนโดยไม่สวดมนต์ เพราะผีได้เริ่มแสดงตัวแล้ว และมันยังไม่พอใจ คนเริ่มตาย และคนท้องเริ่มฝันเหมือนกัน หลังคืนเผาศพของพิมพ์ บ้านหนองคำไม่เหมือนเดิมอีกเลย ตอนแรกไม่มีใครพูดถึง ทุกคนพยายามใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนถ้าทำเป็นไม่รู้ สิ่งที่เกิดขึ้นจะหายไปเอง แต่ผีไม่สนใจว่าใครจะอยากลืม สามวันหลังงานเผาศพ หมู่บ้านเริ่มมีคนป่วย ไม่ใช่ป่วยธรรมดา แต่เป็นอาการแปลก ผู้ชายแข็งแรงนอนสม เหงื่อแตกทั้งที่ตัวเย็น ละเมอพูดซ้ำๆ อย่าร้อง อย่าร้อง คืนที่สี่ ชายคนหนึ่งเสียชีวิต โดยไม่มีบาดแผล ไม่มีโรคประจำตัว เขาคือคนที่เคยตะโกนด่าพิมพ์กลางตลาด วันที่เห็นท้องของเธอครั้งแรก ก่อนตาย เขาร้องโวยวาย บอกว่ามีผู้หญิงท้องแก่นั่งทับอยู่บนอก หายใจไม่ออก มือเขากำอากาศ เหมือนพยายามปัดอะไรออกจากตัว หมอเขียนว่า หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่ไม่มีใครเชื่อ หลังจากนั้นคนเริ่มตายติดติดกัน ไม่มาก แต่พอให้คนกลัว และในเวลาเดียวกัน ผู้หญิงท้องในหมู่บ้านเริ่มฝันเหมือนกัน ไม่ได้นัด ไม่ได้นอนที่เดียวกัน แต่ฝันเหมือนกันทุกประโยค ฝันว่าตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ปลายเตียง เธอผมยาวเปียก หน้าไม่แสดงอารมณ์ มือสองข้างลูบท้องตัวเองช้าๆ แล้วเธอจะพูดประโยคเดียวกันทุกครั้ง ขอลูก คืนลูกให้ฉัน บางคนบอกว่า พอหันไปมองท้องตัวเองในฝัน ท้องจะยุบเหมือนเด็กหายไป บางคนสะดุ้งตื่นพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมา การแท้งเริ่มเกิดขึ้น ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่ติดกันสามรายภายในอาทิตย์เดียว หมอเริ่มพูดว่าบังเอิญ แต่คนในหมู่บ้านเริ่มไม่กล้าพูดคำนี้อีกต่อไป เพราะทุกคนเริ่มเห็นบางอย่างในมุมตา เงาผู้หญิงท้องแก่ยืนอยู่ปลายทาง ในนาข้าว ในสวนกล้วย ข้างรั้วบ้าน เงานั้นไม่ทำอะไร แค่ยืนและมอง สุนัขเริ่มเห่ากลางคืนแล้วเงียบ เหมือนมีใครจ้องกลับ พระในวัดเริ่มนิมนต์พระจากที่อื่นมาสวดกลางคืน แต่ทุกคืนตอนตีสามเสียงสวดจะขาดหาย เพราะพระได้ยินเสียงเด็กร้องแทรกเข้ามาในบทสวด เหมือนมีใครสวดสวน คืนหนึ่ง ผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งทนไม่ไหว ไปหาพระ ร้องไห้ขอให้ช่วย เธอบอกว่าในฝันพิมพ์ไม่ได้มาคนเดียว มีเสียงเด็กดังออกมาจากท้องของพิมพ์ เสียงร้องที่ไม่ใช่เสียงของโลกนี้ แหลมอู้อี้ เหมือนร้องอยู่ในน้ำ พระเงียบก่อนจะพูดคำที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ผีตายท้องกลม ถ้าเขาไม่คลายอาฆาต เขาจะเอาของคนอื่นมาแทนของเขา ตั้งแต่นั้นผู้หญิงท้องไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว ไม่กล้านอนกลางคืน ไม่กล้ามองกระจกตอนมืด เพราะมีคนเห็นแล้วว่า ในกระจกไม่ได้มีแค่เงาของตัวเอง แต่มีผู้หญิงอีกคนยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง กอดท้องและยิ้ม บ้านหนองคำเริ่มเข้าใจในที่สุดว่า คืนเผาศพไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการประกาศว่า ความอาฆาตได้เริ่มเดินแล้ว
ความจริงที่ถูกฝัง เปิดโปงบาปของหมู่บ้าน เมื่อคนเริ่มตาย เมื่อเด็กเริ่มหายไปจากท้องของคนอื่น บ้านหนองคำก็ไม่มีทางเลือกอีกแล้ว สิ่งที่ทุกคนพยายามไม่พูดถึงกำลังกลับมาทวงคำตอบ คืนหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมลับไม่ตีระฆัง ไม่เปิดไฟศาลา ใช้แค่ตะเกียงดวงเดียววางไว้กลางวง แสงส้มสั่นๆ ฉายให้เห็นหน้าแต่ละคนซีดหมอง และเต็มไปด้วยความกลัว ไม่มีใครเริ่มพูด จนกระทั่งพระเฒ่ารูปหนึ่งที่จำพรรษาอยู่ที่นี่มานานที่สุด ถอนหายใจยาว แล้วพูดขึ้นเบาๆ ถึงเวลาต้องพูดแล้ว ไม่อย่างนั้นมันจะไม่หยุด คำว่ามันไม่มีใครถามว่าอะไร เพราะทุกคนรู้ดี ความจริงค่อยๆถูกขุดขึ้นมา เหมือนขุดศพที่ไม่อยากเห็นอีก คืนก่อนที่พิมพ์จะตาย พิมพ์ไม่ได้ออกจากบ้านเพราะอยากตาย เธอออกไปเพราะถูกบังคับ มีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเรียกพิมพ์ไปคุย บอกว่าเด็กในท้องเป็นเสนียด บอกว่าถ้าเด็กเกิดหมู่บ้านจะซวย จะมีเคราะห์ จะไม่มีฝน พิมพ์ร้องไห้ ขอแค่ได้คลอด ขอแค่ได้เลี้ยงเอง ไม่รบกวนใคร คำตอบที่เธอได้คือความเงียบ และสายตาเย็นชา คืนนั้น พิมพ์ถูกพาออกไป โดยอ้างว่าจะไปแก้ของ สถานที่นั้นไม่ใช่วัด ไม่ใช่โรงพยาบาล แต่เป็นกระท่อมร้างใกล้คลองท้ายหมู่บ้าน ที่พิมพ์ถูกพบเป็นศพ พระเฒ่าบอกว่า ผีตายท้องกลมจะไม่ขึ้นศาล ต้องเรียกตรงที่วิญญาณเขาผูกอยู่ คนทั้งหมู่บ้านมาครบ ไม่มีใครกล้าขาด ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เครื่องเซ่นถูกวางกลางลาน มีหัวหมู ข้าวสุก น้ำแดง และที่ไม่มีใครอยากมองนาน คือเสื้อผ้าของพิมพ์ที่เธอใส่คืนฝนตก ยังมีคราบหมน ยังมีกลิ่นอับ เหมือนเพิ่งถูกถอดออกจากร่าง พระเริ่มสวด เสียงสวดต่ำช้า กดเหมือนกดบางอย่างให้โผล่ขึ้นมา ลมเริ่มพัด ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นอากาศนิ่งสนิท ตะเกียงน้ำมันสั่นแสงไหว เหมือนมีใครเดินผ่านไปมา พอถึงบทเรียกชื่อ พระเฒ่าเอ่ยชื่อพิมพ์เต็มเสียง ไม่หลบไม่กลัว ทันทีที่ชื่อถูกเอ่ย เสียงเด็กร้องดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เหมือนหลายเสียงซ้อน ร้องประสานอู้อี้ เหมือนดังมาจากใต้ดิน พื้นดินกลางลานเริ่มเย็น เย็นจนเท้าชา แล้วเธอก็ปรากฏ ไม่ใช่โผล่มาทันที แต่ค่อยๆ เหมือนเงาน้ำลอยขึ้นจากพื้น พิมพ์ยืนอยู่ตรงหน้าในสภาพเดียวกับคืนสุดท้าย ผมยาวเปียก หน้าซีด ตาโหล ริมฝีปากคล้ำ มือสองข้างกอดท้องแน่น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจคือ ท้องของเธอมันขยับ ขยับเหมือนมีชีวิต เหมือนมีอะไรบางอย่างดิ้นชน ผลักจากด้านใน เสียงร้องดังออกมาจากท้อง ไม่ใช่จากปาก พระบางรูปสวดต่อไม่ได้ มือสั่น เสียงแตก พิมพ์มองไปรอบวง สายตาไม่ได้โกรธ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บและความอ้างว้าง เธอพูดแต่ปากไม่ขยับ เสียงดังอยู่ในหัวทุกคนพร้อมกัน พวกคุณ เอาเขาไปจากฉัน ผู้หญิงหลายคนทรุดลง ร้องไห้ ก้มกราบพื้น ผู้ใหญ่บ้านคลานออกมากลางวง มือสั่น เสียงสั่น พูดคำที่ไม่เคยพูดมาก่อน พวกเราผิดเอง ขอให้เจ้าอโหสิ ขอให้ลูกของเจ้าได้ไปเกิด ทันทีที่คำว่าลูกถูกเอ่ย เสียงร้องจากท้องดังแหลมขึ้น เหมือนความเจ็บปวดถูกเปิดออก พิมพ์ก้มมองท้องตัวเอง น้ำตาสีดำไหลลงแก้ม เขาไม่เคยได้เห็นโลก แล้วทำไมพวกคุณถึงได้อยู่ต่อ ลมพัดแรง ตะเกียงดับลง ความมืดเข้าครอบงำ ในความมืดนั้นมีเสียงดิ้น เสียงขูด เหมือนเล็บขูดกับอะไรแข็งๆ พระเฒ่าตะโกนให้ทุกคนตั้งสติ ให้สวดพร้อมกัน ให้ยอมรับผิด ให้ขอขมา เสียงสวดผสมกับเสียงร้อง จนแยกไม่ออกว่า เสียงไหนเป็นเสียงของคน เสียงไหนเป็นเสียงของผี แล้วทันใดนั้น เสียงร้องหยุด ความเงียบตกลงมาอย่างรุนแรง ตะเกียงติดขึ้นเอง แสงสว่างกลับมา ตรงกลางลานไม่มีใคร ไม่มีพิมพ์ ไม่มีเงา ไม่มีเสียง มีแค่เสื้อผ้าของเธอที่ถูกวางไว้อย่างเรียบร้อย และหยดน้ำที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นน้ำฝน หรือน้ำตา พระเฒ่าพูดเบาๆ เหมือนสรุปคำตัดสิน
เขารับรู้แล้ว แต่จะไปหรือไม่ อยู่ที่ว่าพวกเราจะชดใช้ได้แค่ไหน คืนนั้นไม่มีใครกล้าพูดว่าพิธีสำเร็จ เพราะทุกคนรู้นี้ว่า บางดวงวิญญาณไม่ได้ต้องการแค่คำขอโทษ แต่ต้องการคำสุดท้าย หลังพิธีเรียกวิญญาณ บ้านหนองคำเงียบลง ไม่ใช่ความเงียบแบบสงบ แต่เป็นความเงียบแบบไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิด ไม่มีใครเห็นพิมพ์อีก ไม่มีใครฝันเห็นผู้หญิงท้องแก่ หญิงท้องในหมู่บ้านไม่มีใครแท้งเพิ่ม เหมือนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ปกติของบ้านหนองคำไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว คนเริ่มทำบุญมากกว่าที่เคย วัดไม่เคยว่าง เสียงสวดดังแทบทุกคืน ไม่มีใครด่าคนท้อง ไม่มีใครซุบซิบ เหมือนทุกคนเรียนรู้บทเรียนเดียวกัน แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไป เสียงนั้น คืนเดือนดับ หรือคืนที่ฝนตกเบาๆ คนที่อยู่ใกล้ทุ่งนาจะได้ยินเสียงเด็กร้อง ไม่ดัง ไม่ใกล้ ไม่ไกล เป็นเสียงแผ่วยาว เหมือนเด็กที่ร้องจนไม่มีแรง แต่ก็ยังไม่ยอมเงียบ ไม่มีใครออกไปดู ไม่มีใครกล้าถาม เพราะผู้เฒ่าบอกไว้ว่า แม่เขาอาจไปแล้ว แต่ลูกเขายังไม่เคยได้เกิด ผมเองกลับไปบ้านหนองคำอีกครั้งหลายปีหลังจากนั้น คืนหนึ่ง ผมนั่งอยู่บ้านหลังเดิม ลมพัดช้าๆ ฟ้ามืด เงียบเหมือนวันนั้น ไม่ผิดเลย แล้วผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงเด็กร้องจากทิศทางของทุ่งนา แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะในจังหวะที่เสียงเด็กร้อง ผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งซ้อนขึ้นมา เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆ เหมือนพูดกับใครบางคน อย่าร้องนะลูก เดี๋ยวเขาได้ยิน ผมนั่งนิ่ง ไม่หันไปมอง ไม่ลุก ไม่เปิดไฟ เพราะผมรู้แล้วว่า เสียงบางเสียงไม่ได้ต้องการให้เราช่วย มันแค่ต้องการให้เราจำ จำว่าเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกพรากสิทธิ์ แม้กระทั่งสิทธิ์จะเป็นแม่ และจำว่า บาปบางอย่างถึงจะถูกขอโทษแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเงียบไปตลอดกาล ถ้าคืนไหนคุณได้ยินเสียงเด็กร้องทั้งที่รอบตัวไม่มีใคร อย่าตอบ อย่าทัก อย่าหา เพราะบางทีเสียงนั้นอาจดังมาจากทุ่งนา แต่อาจดังมาจากข้างหลังคุณก็ได้แล้ว